สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำกำลังจะเดินทางไปพัทยานะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวโรงแรมที่พัทยาให้ดูนะคะ ว่าที่น้ำพักเนี่ยหรูหราอลังการหรือว่าดีงามแค่ไหนนะคะ ไปแล้วแล้วก็เฝ้าบ้านกันนะลูก วันนี้แม่ไม่อยู่นะ อันนี้ดาต้านะคะ แล้วอันนี้น้องไตนะดูตาตาโตเลยตกใจอะไรลูก ไปแล้วนะคะ แล้วไว้เจอกันที่พัทยาค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปละข้าวโพดบ๊ายบายยัง โอ้เจ็บข้าวโพดบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำอยู่ที่แกรนด์พาลาสโซ่พัทยานะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำจะพาขึ้นไปดูบนห้องนะคะ ห้องมี Family Suite กับอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวไปดูว่าเป็นห้องอะไรนะคะ ขึ้นไปดูกัน ตามขึ้นไปเลยค่ะ ที่ชั้นสิบเจ็ดนะคะ ห้อง Family Suite ที่น้ำพักนะ แล้วก็น้องเฟิร์นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องอะไรคะ
อ่า Premium Grand Suite ค่ะ
Premium Grand Suite อยู่ชั้นสิบหกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเวลามีเท่านี้รีบมากด้วย วันนี้มา late นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนห้องค่ะ มาค่ะ เข้ามาดูกัน คือต้องหยุดยืนก่อน โอ้โห เชิญเข้ามาเลยค่ะ The Gang แล้วก็คือเดี๋ยวน้ำจะเสียบ ต้องเสียบตรงไหนได้ อ่ะ มาที่ห้อง A นะคะ เดี๋ยวมาดูห้อง A ก่อนนะ คือข้างในของ Family Suite เนี่ย ข้างในนะคะ มันจะมีสองห้องด้วยกันเป็น A กับ B เดี๋ยวเข้าไปดูห้อง A ก่อนค่ะ ล็อกเรียบร้อย อ๋อ พอปิดปุ๊บมันจะล็อกเลยใช่ไหม จริงๆ มาตรการแบบการรักษาความปลอดภัยก็ดีมากเลย พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีทีวีนะคะ แล้วก็ที่นั่งทำงานนะ แล้วก็จะมีเตียงนะคะ เตียงคู่นะใช่ปะเตียงคู่นะ แบบนี้นะคะ สามารถนอนได้ห้องนึงนอนได้สองสามคนสี่คนแล้วแต่ว่ามีเด็กมาด้วยหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เป็นพวกกาแฟชาอะไรต่างๆ น้ำดื่มนะ แล้วก็มีตู้เย็นด้วยนะคะ มีตู้เย็นด้วย เราจะต้องเปิดให้หมด อันนี้เปิดไงอะ เลื่อน อ๋อ อันนี้ก็จะไว้เก็บไดร์เป่าผมนะคะ ส่วนเปิดมานะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้าเออ แล้วก็มี slipper ให้นะคะเดี๋ยวเราดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้นะคะก็จะมีตู้เซฟด้วยนะคะสำหรับคนที่มีสมบัติเยอะๆนะนี่นะคะมีตู้เซฟให้ด้วยนะเวลาออกไปข้างนอกจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าของจะหายหรือเปล่านะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ shower นะคะ shower ในห้องนี้คือมีอ่างนะคะมีอ่างให้ในส่วนของอ่างแล้วก็ตรงฝักบัวนี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็นี่ชักโครกอะไรตามปกติแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะอ่างล้างหน้าจะใหญ่เหมาะสำหรับสองคนนะแล้วก็จะมีผ้าเช็ด ผ้าเช็ดอะไรผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดหน้าอะไรประมาณนี้แล้วก็มีแก้วน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นพวกบอดี้โลชั่นแชมพู อะไรต่างๆของโรงแรมนะมีไว้ให้หมดเลยพร้อมแปรงสีฟันแล้วก็สบู่ด้วยค่ะ และในส่วนข้างนอกนะคะ และในส่วนข้างนอกนะคะก็จะมีแบบว่าที่นั่ง นั่งชิลนะนี่แล้วก็เห็นวิวแบบคือสวยมากเฮ้ยวิวดีมากเลยอ่ะ
วิวสวยครับ
ใช่ใช่นี่นะคะ วิธีนั่ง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 สบายอ่ะสบายเลยอ่ะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะกว้างขนาดนี้นะ แล้วนี่คือวิวนะคะมองไปข้างนอกนี่คือจะเห็นแบบทะเลเลยนะ นี่กล้องไปสิ ไปนู่นเอาทะเลอยู่ที่ ทะเลนี่ก็มีนะคะแล้วตรงนู้นด้วยคือวิวดีวิวดีมาก
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง B กันค่ะว่าห้อง B จะแตกต่างกับห้อง A ตรงไหนบ้างไปดูกัน
มาที่ห้อง B นะคะห้อง B ข้างในนะคะทะแดนก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าปกติเลยเดี๋ยวนำให้ดู นี่นะคะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีตู้เซฟให้นะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำนะคะในส่วนแห้งกับเปียกนะคะอันนี้เป็น shower ก็คือเป็นเป็นเฉพาะแค่ ฝักบัวเออ นี่นะคะ แล้วมาในส่วนนี้นะคะเหมือนกันเลยเหมือนกับห้อง A เลยนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเตียงนอนนะคะแล้วก็เตียงนอนนะก็จะเป็นเตียงนอนแบบคู่นะคะ มีโต๊ะทำงานมีทีวีอะไรให้เหมือนกันหมดเลยกาแฟกาแฟอะไรแก้วเกิลคือเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็ ความทะลุออกไปทะลุออกไปข้างนอกเนี่ยคือสองห้องอ่ะมันเชื่อมกันอยู่แล้วนะคะตรงระเบียงโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะที่น้องเขาเตรียมไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชั้นสิบหก ชั้นสิบหกห้องอะไรนะ
Premium Grand Suite
Premium Grand Suite นะคะ นี่ห้อง Premium Grand Suite นะคะ โอ้โห เฮ้ย สวยอ่ะ เฮ้ย ดีว่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทีละมุมกันก่อนนะคะ เอาจากห้องน้ำก่อน ห้องน้ำ อ๋อ ห้องน้ำนะคะ เขาก็มี อ่างอาบน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็คือวิวเห็นทะเลเลยอะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ แล้วก็ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บ ผ้าเช็ดตัวนี่นะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในโซนพวกกาแฟกาแฟเนี่ยเหมือนกันเหมือนกับห้องที่น้ำอยู่นะคะ น้ำอยู่ Family Suite นะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มีทีวีนะ แต่ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ใช้สอยแบบว่ากว้างจริง จริงๆแล้วนะว่าโหถ้าแบบมาฮันนีมูนเนี่ยห้องนี้แบบโอเคมากเลย นี่นะคะ เป็นที่นั่ง แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะ นี่นะ แล้วก็มีโซฟาให้ด้วยนะคะ โซฟาแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานอีกเหรอ อ่ะ มีมุมใช้สอยแบบมุมใช้งานเยอะมาก นะ อันนี้โซฟานะคะ แล้วก็ที่นอนเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ เตียงใหญ่มากอ่ะ เฮ้ย เตียงใหญ่จริง แล้วก็ข้างนอกไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะ ข้างนอกก็เหมือนกับห้องข้างบนนะคะ Family Suite นะ อ๋ออันนี้อีกห้องนึงเหรอ อีกห้องหนึ่งห้องอะไร
Premium Grand Room
Premium Grand Room นะคะ อ่ะโอเค ห้องนี้แบบว่าราคา
อันนี้จะเป็นห้องไทยเริ่มต้น
อ่า เป็นห้องเริ่มต้นนะคะราคาแบบ
แต่ว่าจะมีอ่าง
soft มาก ขนาดราคานี้มี
Premium Grand ก็คือจะมีอ่าง
เออ อ๋อ อันนี้ Premium Grand เหรอ Premium Grand Room นะคะ
ค่ะ
ก็ราคาประมาณพันสองอ่ะ ร่วมโครงการเลยค่ะมีอ่างอาบน้ำมีอะไรเหมือนกัน
นี่นะคะ
เหมือนกับห้องข้างบนเลย แล้วก็ โดยรวมปกติแล้วคือห้องลักษณะเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็มาเตียงคู่นะคะ แล้วก็มีโซฟา มีที่ทำงาน มีโต๊ะทำงานให้ แล้วก็มีทีวีนะคะ อ่ะ มีประมาณนี้ค่ะ ค่ะ มานั่งคุยกันนะคะ ก็โรงแรมเนี่ย คือน้ำไม่ได้สปอนเซอร์นะ คือน้ำมาพักอะ่ะ แล้วก็แค่อยากจะบอกต่อ เพราะว่าโรงแรมห้าดาวแล้วราคาแบบว่าค่อนข้างถูกนะคะ ช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่แบบว่าคนไทยอุดหนุนในประเทศด้วยกันใช่ไหมอ่ะเขาก็มีโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนราคานะคะ เดี๋ยวน้ำจะใส่ไว้ ข้างใต้แต่ละห้องเนี่ยที่น้ำไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวน้ำจะใส่ข้อมูลไว้ให้นะ ตอนที่เราว่าห้องนี้อะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ จะบอกว่า ราคาที่บอกไปก็คือรวมอาหารเช้าแล้วนะคะ วันนี้เหนื่อยมากออกจากแบบออกจากกรุงเทพอะประมาณ สองโมงสามโมงอะบ่ายแล้วอะมาถึงก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะคะก็กลัวจะไม่ทันเดี๋ยวจะไปกินข้าวเออเดี๋ยวส่วนอาหารเช้าพรุ่งนี้นะคะ ถ้าถ่ายทันอ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะว่าที่นี่เขามีอาหารอะไรบ้างนะแต่ว่าที่ถามมาเนี่ยก็คือ ถ้าตอนนี้คือต่างชาติไม่มาใช่ไหมก็จะมีแต่คนไทยแล้วก็ที่โรงแรมเนี่ยคือถ้าวันไหน คือคนพักเยอะก็จะจัดเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าถ้าคนพักน้อยเขาก็จะจัดเป็นชุดอาหารเซตให้นะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เรื่องมาตรการความปลอดภัยการรักษาเรื่องโควิดนะคะ ก็คือเข้ามาทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะยิงอุณหภูมิวัดอุณหภูมินะ แล้วก็พนักงานก็ใส่แมสนะล้างมือนะคะ ใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าห้องนอนของเราเนี่ยสมมติว่าอย่างวันนี้น้ำพักพรุ่งนี้น้ำเช็คเอาท์ออกใช่ไหมคะ ห้องเขาก็จะอบโอโซนฆ่าเชื้อนะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งวันเลยนะคะ คือเรียกว่าปลอดภัยนะ หายห่วงนะคะ ไปละเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ทุกคนเช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอาหารวันนี้ที่โรงแรมเขามีอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีอะไรที่น่าท่องเที่ยวหรือว่ามีโรงแรมสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้ำได้ไปพักอีกเนาะก็จะมารีวิวให้ดูกันนะคะ แต่ว่ามาพัทยานะคะ ไม่ได้เห็นทะเลเลยจ้า ไม่ได้ไปทะเลเลย ไปกินข้าวนะ แล้วก็ตอนเช้าที่ถ่ายให้ดูก็คืออาหารเช้าของที่นี่นะคะ แสดงว่าวันนี้คนพักเยอะเขาก็เลยมีบุฟเฟ่ให้นะคะเอ่อเป็นอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่เนาะ โอเค ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ